มนุษย์เฉียดพ่าย แต่ยังชนะ เอ ไอ ศึกโคดดิ้ง สิบ ชั่วโมง การแข่งขันเขียนโค้ดระดับโลก AtCoder World Tour Final สองพันยี่สิบห้า ที่โตเกียว กลายเป็นศึกเดือดระหว่างมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อย่างแท้จริง เมื่อพระเซมิสลาฟ เดมบีแอกหรือไพรโซ โปรแกรมเมอร์ชาวโปแลนด์ และอดีตพนักงานของ OpenAI ต้องดวลกับ เอ ไอ รุ่นพิเศษของ OpenAI ในศึกมาราธอนโค้ดยาวนาน สิบ ชั่วโมงเต็ม โจทย์สุดหินในครั้งนี้คือการหาวิธีที่สั้นที่สุด ให้หุ่นยนต์บนกริด สามสิบคูณสามสิบ ซึ่งต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ กลยุทธ์ และความอึดของมนุษย์ ผลปรากฏว่าไพรโซเฉือนเอาชนะ เอ ไอ ได้เพียง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากทุ่มแรงกายแรงใจ จนแทบไม่ได้พักผ่อน เจ้าตัวถึงกับโพสต์ว่า Humanity has prevailed for now. มนุษยชาติยังคงอยู่รอด อย่างน้อยก็ครั้งนี้ แม้ชัยชนะเป็นของมนุษย์ แต่หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นชัยชนะครั้งสุดท้าย เพราะ เอ ไอ กำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดด จนอาจไม่มีมนุษย์คนใดหยุดมันได้อีก ด้านแซมอัลแมน ซี อี โอ OpenAI ก็ออกมาแสดงความยินดีกับไพรโซสั้นๆว่า Good job ไพรโซ การแข่งขันครั้งนี้สะท้อนว่ามนุษย์ยังคงมีสิ่งที่ เอ ไอ ขาด ความคิดสร้างสรรค์ ความยืดหยุ่นและสัญชาตญาณ แต่คำถามคือ ในอนาคตสิ่งเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่ หากคุณชอบข่าวแนว เอ ไอ เทคโนโลยี และการปะทะระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ก่อนใคร